กุฏิไม้ผีดุ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแถวนี้ผีดุ วันนี้ผมมีเรื่องราวความหลอนที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ได้มีโอกาสไปบวชยังวัดแห่งหนึ่งมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ วัดที่ว่านี้อยู่ที่จังหวัดสุโขทัย โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดนี้หรอกครับแต่คุณย่าของผมท่านมีความศรัทธาต่อหลวงพ่อที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสของที่นี่ การบวชที่นี่ของผมมีอยู่2 ครั้ง ครั้งแรกเป็นการบวชเณร ส่วนครั้งที่2เนี่ยคือไปบวชเป็นพระ และในทั้งสองครั้งที่ไปบวชผมก็เจอกับเรื่องสุดหลอนจนยากจะลืมเลือน เริ่มจากครั้งแรกที่ไปบวชเป็นสามเณรในการบวชครั้งนั้นเป็นการบวชเพื่อถวายเป็นกุศลให้แด่หลวงพ่ออดีตเจ้าอาวาสซึ่งมรณภาพไปนานแล้ว ตอนนั้นผมอายุประมาณ7 ขวบได้ครับเมื่อรู้ว่าตัวเองจะได้ไปบวชและต้องอยู่วัดตั้ง1 เดือนก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจตามประสาเด็กๆคิดเอาเองว่ามันน่าจะเหมือนไปเข้าค่ายได้เล่นสนุกกับเพื่อนๆและที่สำคัญคือไม่ต้องอยู่บ้านและโดนแม่กับพ่อบังคับให้ไปเรียนพิเศษนู่นนี่แต่พอมาบวชจริงๆผมกลับรู้สึกอยากกลับบ้านมากกว่าครับเพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าถึงแม้จะบวชเป็นเณรแต่ก็ต้องทำตามกฎของวัดซ้ำยังไม่สามารถวิ่งเล่นได้เพราะต้องเรียนธรรมะปฏิบัติธรรมในช่วง 3-4 วันแรกผมนอนร้องไห้ทุกวันด้วยความหิวและคิดถึงบ้าน แต่พอเริ่มปรับตัวได้และมีเพื่อนเณรในวัยเดียวกันก็เริ่มสนุก จนกระทั่งมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น จำได้ว่าวันนั้นเป็นวันที่วัดมีการจัดงานบุญทำให้เณรมีเวลาว่างไม่ต้องไปเรียนธรรมะ ผมกับเพื่อนเณรที่สนิทกันก็พากันไปวิ่งเล่นแถวแถวหอระฆัง ในบริเวณนั้นจะมีกุฏิไม้หลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ข้างๆกัน ตามปกติแล้วพวกเราจะไม่ค่อยได้มาเล่นแถวนี้กันหรอกครับเพราะพระพี่เลี้ยงจะคอยเกณฑ์ให้ไปเรียน แต่ในวันนั้นบริเวณด้านหน้าของวัดมีการตั้งโต๊ะเตรียมงานเลยทำให้พวกเราแอบหนีมาเล่นในบริเวณนี้ได้เพราะเป็นส่วนที่อยู่ถัดเข้ามาด้านในและค่อนข้างจะไม่ค่อยมีคนในขณะที่ผมกับเพื่อนๆกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้นก็มีเพื่อนเณรคนหนึ่งที่ยืนหันหน้าเข้าไปทางกุฏิหลังนั้นร้องไห้จ้าขึ้นมาก่อนจะวิ่งหนีไป ตอนนั้นพวกเราที่เหลืออยู่ก็งงๆครับว่าเพื่อนเป็นอะไร จนกระทั่งเพื่อนเณรอีกคนหันกลับไปมองแล้วก็ร้องไห้แล้ววิ่งหนีไปอีกคน ก็เลยเหลือกันอยู่แค่3 คนคือผมและเพื่อนเณรอีก2 คน พวกเราที่เหลืออยู่ก็เลยมองหาอย่างอื่นเล่นแทนเพื่อนคนหนึ่งก็เลยพูดขึ้นมาว่า เราลองปีนขึ้นไปตีระฆังเล่นกันไหม ตอนนั้นผมก็หันไปมองทางหอระฆังเห็นว่ามันสูงมากพอสมควรสำหรับผมในเวลานั้นและผมเองก็ค่อนข้างกลัวความสูงด้วยก็เลยบอกกับเพื่อนทั้งสองคนว่าผมไม่กล้าปีนหรอกกลัวตกแต่เพื่อนอีกคนนึงก็พูดมาว่ากลัวทำไมวะดูนั่นสิตัวเล็กกว่านายยังปีนได้เลยอ่ะ ผมก็หันไปมองตามที่เขาพูดก็ไม่เห็นว่ามีอะไร ผมบอกกับเพื่อนว่าเดี๋ยวจะยืนรออยู่ข้างล่างให้เพื่อนขึ้นไปตีเล่นกันได้เลย จากนั้นเพื่อนเณรทั้งสองคนก็พากันปีนขึ้นไปและตีระฆังเล่นกัน ตอนนั้นที่ผมยืนมองจากข้างล่างอยู่ๆผมก็เห็นว่ามีเด็กผมจุกค่อยๆโผล่ลงมาจากด้านบนของหอระฆัง เขายืดแขนออกมายาวๆจากนั้นก็ผลักเพื่อนผมคนหนึ่งจนเสียหลักตกลงมายังโชคดีที่หล่นลงมาใส่ต้นไม้ที่อยู่ข้างๆพอเห็นแบบนั้นผมก็ตกใจรีบวิ่งไปดูเพื่อนคนที่หล่นลงมาจากหอระฆังสักพักเพื่อนอีกคนก็ร่วงตกบันไดลงมากองอยู่ที่พื้นเช่นกัน ตอนนั้นสองเณรร้องไห้ลั่นด้วยความตกใจและความเจ็บที่ได้รับจากการตกลงมาจากที่สูง พระพี่เลี้ยงรีบวิ่งกรูกันเข้ามาทันทีอาจจะด้วยเพราะได้ยินเสียงตีระฆังด้วยก็เลยมาถึงค่อนข้างเร็ว หลังจากที่พาเพื่อนทั้งสองออกไปจากบริเวณนั้น ผมก็หันกลับไปมองที่หอระฆังนั่นอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ผมเห็นเป็นเงาสีดำๆไต่กลับขึ้นไปที่ด้านบน ลักษณะของเงานั้นน่ากลัวมากครับเพราะไม่ใช่เด็กผมจุกแบบที่ผมเห็นในตอนแรกแต่กลับมีรูปร่างคล้ายกับผู้ใหญ่แขนขายาวมากท่าทางในการไต่ขึ้นไปก็คล้ายกับแมงมุมยักษ์เลย พอเห็นแบบนั้นผมก็ตกใจกลัวและร้องไห้จ้าขึ้นมาเช่นกัน ตกเย็นวันนั้นเณรทั้งสองคนก็มีผู้ปกครองมารับกลับบ้านคนหนึ่งแขนหักส่วนอีกคนก็หัวแตกที่สำคัญเลยคือทั้งสองคนขวัญเสียอย่างหนักร้องไห้โวยวายไม่หยุดตอนนั้นเพื่อนอีกสองคนที่วิ่งหนีออกมาก่อนก็เข้ามาคุยกับผม ผีเป็นคนทำใช่ไหมผีเหรอผีที่ไหนอ่ะก็ผีที่กุฏิไม้ไงเล่าผีตาเหลือกกับผีคนแก่นะไม่ใช่นะที่เราเห็นน่ะเป็นผีขายาวที่หอระฆัง ในขณะที่ผมกับเพื่อนเณรกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นพระพี่เลี้ยงก็เดินเข้ามาขัดจังหวะและบอกกับพวกเราให้ไปเก็บของเดี๋ยวจะให้ผู้ปกครองมารับกลับบ้าน สรุปในการบวชครั้งนั้นก็อยู่ที่วัดได้เพียงแค่7 วันครับ หลังจากที่กลับมาถึงบ้านผมก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อกับแม่และย่าฟังพวกผู้ใหญ่พอได้ฟังแทนที่จะปลอบใจปลอบขวัญกลับโดนตำหนิด้วยซ้ำ แล้วใครให้ไปเล่นพิเรนแบบนั้นส่งให้ไปบวชเรียนแทนที่จะศึกษาพระธรรมดันไปปีนป่ายเป็นลิงเป็นค่างแต่ที่เพื่อนผมตกลงมาเพราะโดนผีแขนยาวผลักจริงๆนะย่า ผีเผลอที่ไหนกันเล่าไร้สาระปิดเทอมหน้าย่าจะส่งไปบวชอีกจะได้ไม่เกเรไม่อะผมไม่ไปที่นั่นมีผีผีแขนยาวผีแมงมุมแล้วก็ผีคนแก่ด้วย ตอนนั้นผมเถียงย่าอย่างสุดเสียงเพราะผมเห็นจริงๆไม่ได้โกหกและผมก็โกรธย่ามากไม่คุยกับย่าเลยจนเวลาผ่านไปผมเริ่มโตขึ้นก็ยิ่งห่างจากย่าไปเรื่อยๆกระทั่งคุณย่าเสียพ่อกับแม่ก็เรียกผมมาคุยเรื่องงานบวชตอนนั้นผมเพิ่งจะเรียนจบเป็นช่วงรอรับปริญญาพ่อกับแม่เลยอยากให้ผมบวชก่อน อีกอย่างอายุของผมก็อยู่ในวัยที่สามารถบวชเป็นพระได้แล้วท่านก็อยากจะให้บวชให้คุณย่าตามที่ท่านเคยขอไว้เสียก่อนตอนแรกผมก็ไม่อยากบวชเท่าไหร่เพราะอยากไปเที่ยวเล่นก่อนที่จะทำงานแต่พอมาคิดทบทวนดูผมก็เปลี่ยนใจเพราะหลังจากเกิดเรื่องตอนนั้นผมก็มีอคติกับคุณย่ามาโดยตลอดผมจึงตัดสินใจบวชให้ท่านเพื่อเป็นการขอขมากรรมจากท่านก็น่าจะดี พ่อกับแม่บอกกับผมว่าวัดที่คุณย่าท่านอยากให้ผมไปบวชก็คือวัดที่ผมเคยบวชเณรที่จังหวัดสุโขทัย พอได้ฟังแบบนั้นผมก็อึ้งๆไปเหมือนกันครับ จริงอยู่ที่เรื่องมันเกิดขึ้นมานานแล้วแต่ภาพที่เห็นในวันนั้นมันก็ยังติดตาผมอยู่แค่คิดว่าจะต้องกลับไปอยู่ที่วัดนั้นผมก็หลอนแล้วแต่ก็นั่นแหละครับได้รับปากท่านไปแล้วจะให้กลับคำก็คงจะไม่ได้เลยจำต้องทำตามที่ได้พูดไป การบวชของผมครั้งนี้มีกำหนดระยะเวลาเพียง10วันเท่านั้นผมก็พยายามคิดในทางที่ดีว่าถ้าใน10วันนี้ผมไม่ไปในบริเวณนั้นก็น่าจะไม่มีอะไรน่ากังวล แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดไว้หรอกครับเมื่อผมเข้ามาอยู่ที่วัดนี้ในฐานะพระลูกวัดช่วงนั้นเป็นช่วงที่วัดมีการซ่อมบูรณะสถานที่และในฐานะที่เป็นพระลูกวัดก็ต้องไปช่วยงานด้วย ผมก็พยายามหลีกเลี่ยงในบริเวณที่เป็นประเด็นครับแต่มันก็เหมือนยิ่งหนียิ่งเจอเพราะผมได้รับมอบหมายให้ไปทำความสะอาดในบริเวณดังกล่าวแต่ก็ไม่ได้ไปคนเดียวหรอกนะครับมีพระอีกรูปที่บวชพร้อมกันไปทำงานตรงนั้นด้วย คือในตอนเด็กๆที่ผมเจอเรื่องหลอนๆแถวนั้นมันก็เป็นช่วงเวลากลางวันแสกๆผมคิดว่าเวลาไม่มีผลที่จะช่วยทำให้ผมอุ่นใจได้เลยแต่ก็ต้องทำตามหน้าที่ผมกับเพื่อนพระไปกวาดลานวัดในบริเวณดังกล่าว ในขณะที่กวาดอยู่นั้นผมก็รู้สึกวิวๆนะครับเพราะบรรยากาศในบริเวณนั้นค่อนข้างจะเงียบสงัดต่างจากบริเวณอื่นๆของวัด ทั้งยังไม่ค่อยมีใครเดินผ่านมาอีกด้วยผมก็รีบก้มหน้าก้มตากวาดกะว่าจะทำให้เสร็จไวๆจะได้ออกไปตรงอื่นแต่เพื่อนพระอีกรูปดูจะไม่ทราบครับว่าที่นี่มีอะไรก็ยังเดินเอ้อระเหยลอยชายไม่ได้สนใจที่จะทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จโดยเร็วเหมือนผมทั้งยังชวนผมคุยเล่นและชวนสูบบุหรี่ด้วย เอาซะหน่อยไหมไม่ละขอบใจเฮ้ยไม่ต้องกลัวใครมาเห็นหรอกนะแถวนี้เงียบจะตายไม่ได้กลัวแต่ไม่อยากสูบอยากรีบทำงานให้เสร็จเร็วๆมากกว่า ผมใช้คำพูดกระตุ้นให้เขารู้สึกตัวว่าเราต้องทำงานแต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจสักเท่าไหร่เขาเดินหลบไปที่ด้านหลังกุฏิไม้เพื่อสูบบุหรี่ต่อ ในจังหวะนั้นเองผมก็เห็นว่ามีขาคู่หนึ่งเดินตามเข้าไปครับขาเรียวยาวดูก็รู้ว่าไม่ใช่คนแน่นอน ไม่ถึง5 นาทีเพื่อนพระรูปนั้นก็ร้องลั่นเสียงหลงพร้อมทั้งวิ่งกลับมาด้วยสีหน้าตื่นตระหนกและวิ่งหนีออกไปเลย เอาแล้วไงผมคิดในใจยังไม่ทันได้ขยับตัวก็เห็นร่างสูงโปร่งขาเรียวยาวก้าวเดินกลับมาทางด้านหน้าจำได้ว่ามันเป็นร่างที่สูงมากแถมยังมีแขนยาวผิดมนุษย์ พอเห็นแบบนั้นผมก็พยายามสงบสติอารมณ์กำหนดจิตให้นิ่งที่สุดไม่ใช่ว่าผมไม่กลัวนะครับแต่ที่ไม่ได้วิ่งหนีก็เพราะว่าผมกลัวจนก้าวขาไม่ออกแทนที่ร่างสูงโปร่งนั้นจะเดินผ่านไปเขากลับหยุดอยู่ตรงหน้าผมกลิ่นเหม็นสาบโชยคลุ้งขึ้นมาเตะจมูกทำเอาผมผะอืดผะอมขึ้นมาแต่ก็ยังฝืนใจกวาดพื้นต่อไป ร่างนั้นยืนขวางหน้าผมอยู่พักใหญ่ไม่ว่าผมจะหันไปกวาดทางไหนเขาก็ก้าวขาเดินมาขวางหน้าไว้ ส่วนผมก็พยายามไม่สนใจไม่เงยหน้ามองเพราะกลัวว่าตัวเองจะสติแตก จนกระทั่งขาเรียวยาวคู่นั้นหายไป ผมคิดว่าเขาคงจะไปแล้วจึงเงยหน้าขึ้นมามองปรากฏว่าร่างของเขาไปห้อยโหนอยู่ที่ขื่อของกุฏิไม้นั่นแทนสองขาเกี่ยวขื่อไว้แล้วห้อยหัวลงมามองหน้าผมลำตัวของเขาโผล่พ้นคานไม้ลงมาครึ่งหนึ่งแกว่งตัวออกมาที่ด้านนอกชานและประจันหน้าเข้ากับผมพอดี ตอนนั้นให้สงบจิตแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ครับผมทิ้งไม้กวาดไว้ที่พื้นและโกยแนบออกมาทันที พอมาถึงที่กุฏิก็เล่าให้พระพี่เลี้ยงฟังว่าผมเจออะไรมาแทนที่ท่านจะตกใจท่านกลับพูดปลอบผมด้วยเสียงเรียบๆว่า ไม่ต้องกลัวนะเธอไม่ใช่คนแรกที่เห็น พระพี่เลี้ยงเล่าให้ฟังอีกว่าก่อนหน้านี้มีช่างรับเหมามาทำงานที่วัดก็เจอท่าทางที่เจอก็คล้ายๆกันกับที่ผมเจอนี่แหละครับห้อยขาไว้ที่คานและโผล่ลงมาครึ่งตัวจ้องมองลงมาที่คนงานจนพวกเขากลัวและทำงานต่อไม่ได้จึงต้องขอยกเลิกงานไปทำให้พระลูกวัดต้องหาทางซ่อมกุฏิกันเอง พอได้ฟังแบบนั้นผมก็รู้สึกหลอนหนักมากในใจตอนนั้นมันอยากจะสึกซะเดี๋ยวนั้นเลยแต่ก็ติดตรงที่ว่ายังสึกไม่ได้เพราะพ่อกับแม่ขอไว้ผมจึงถามหาพระอีกรูปที่ได้ไปกวาดลานด้วยกัน ทางพระพี่เลี้ยงก็บอกว่าเขาไปขอสึกแล้วสงสัยน่าจะเจออะไรมาเหมือนกัน พระพี่เลี้ยงเล่าว่าตอนที่เขาวิ่งกลับมาที่กุฏิท่าทางสติแตกมากพูดจาไม่รู้เรื่องเอาแต่โวยวายจนพระอาจารย์ต้องเข้ามาคุยด้วย คุยกันอยู่พักหนึ่งพระอาจารย์ก็บอกว่าเขาจะขอสึก ซึ่งพระอาจารย์ก็ดูอาการแล้วน่าจะต้องสึกให้เพราะถ้าอยู่ต่อมีหวังเขาต้องเป็นบ้าแน่ๆว่าแต่เขาไปทำอะไรมาล่ะทำไมถึงได้เจอหนักแบบนั้น เขาไปแอบสูบบุหรี่ที่ด้านหลังกุฏิไม้ครับหลวงพี่ว่าแล้วหาอุตริไปทำอะไรแบบนั้นมันก็ไม่แปลกหรอกที่จะโดนสั่งสอน หลายวันต่อมาผมก็มีเหตุให้ต้องไปที่กุฏิไม้นั่นอีกครั้งครั้งนี้ต้องขึ้นไปจัดของและทำความสะอาดกุฏิไม้หลังนั้นด้วย เอาจริงๆในเวลานั้นแค่คิดว่าจะต้องเดินผ่านผมก็หลอนแล้วแต่นี่ต้องขึ้นไปที่ด้านบนแถมยังต้องอยู่ทำความสะอาดอีกโอ้ยผมอยากจะร้องไห้ หลังจากทำวัดช่วงเช้าเสร็จผมก็ไปที่กุฏิไม้หลังนั้นเพื่อทำความสะอาดและจัดตู้หนังสือซึ่งตอนนั้นพระพี่เลี้ยงบอกกับผมว่าให้ผมล่วงหน้าไปทำก่อนได้เลยท่านติดกิจนิมนต์เสร็จแล้วจะรีบตามไป ผมก็ได้แต่ถอนใจถึงจะกลัวแค่ไหนก็ยังต้องทำตามหน้าที่ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวเท้าขึ้นไปข้างบนกุฏิผมก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่เข้ามาทักทาย ตอนนั้นผมคิดในใจว่าผมมาทำความสะอาดให้นะครับอย่ามาทำให้ผมกลัวเลยครับ หลังจากที่เปิดประตูกุฏิเข้าไปก็จะเจอกับตู้หนังสือสวดมนต์ซึ่งตู้นี้จะมีหนังสือสวดมนต์ตั้งแต่อดีตบางเล่มก็เก่ามากจนเปื่อย การทำความสะอาดของในตู้จึงต้องระมัดระวังอย่างมากผมเริ่มจากการปัดฝุ่นที่ตู้ก่อนจากนั้นก็เอาหนังสือออกมาเช็ดทำความสะอาดทีละเล่ม ในขณะที่กำลังทำงานอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงไม้ลั่นตรงบันไดคล้ายกับว่ามีคนเดินขึ้นมา ตอนนั้นผมเข้าใจว่าเป็นพระพี่เลี้ยงตามมาสมทบก็เลยไม่ได้หันกลับไปดูแต่ก็พูดไปว่าเสร็จเร็วจังเลยครับหลวงพี่ผมยังทำได้ไม่ถึงไหนเลย ไม่มีเสียงตอบรับจากหลวงพี่แต่มีเสียงฝีเท้าดังแว่วขึ้นมาอีกครั้ง พอได้ยินแบบนั้นผมก็เลยเงยหน้าขึ้นมาดู ภาพที่เห็นในเวลานั้นก็คือชายหญิงสูงวัยสองคนยืนอยู่ที่นอกห้องตรงหน้าประตูพร้อมกับจ้องมองมาที่ผมตอนนั้นอยู่ๆผมก็รู้สึกขนลุกวาบไปทั้งตัวเลยครับแต่ก็ยังคิดว่าเป็นญาติโยมมาดูว่าผมทำอะไรด้วยความที่ผมเองก็เป็นพระใหม่อาจจะไม่คุ้นหน้าผมจึงบอกกับทั้งคู่ไปว่าพระอาจารย์ให้อาตมามาทำความสะอาดตู้หนังสือกับกุฏิโยมทั้งสองต้องการอะไรหรือเปล่า ทั้งคู่ไม่ตอบอะไร ยืนมองอยู่พักหนึ่งก็เดินเข้ามาในห้องเดินผ่านผมไปจากนั้นก็หายเข้าไปในผนังห้องต่อหน้าต่อตาผมเลยครับผมตกใจจนพูดไม่ออกมือไม้สั่นไปหมดพยายามจะลุกขึ้นและเดินลงไปตั้งหลักข้างล่างแต่มันก็เดินไม่ไหวจริงๆได้แต่นั่งช็อกอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งหลวงพี่มาอ้าวเป็นอะไรไปทำไมหน้าซีดแบบนั้น ผมเล่าเรื่องที่เพิ่งเจอให้หลวงพี่ฟังพอหลวงพี่ได้ฟังก็พูดขึ้นมาว่าตากับยายเป็นเจ้าของไม้ที่นำมาสร้างกุฏิหลังนี้ท่านคงมาดูว่าผมมาทำอะไรเมื่อเห็นว่าผมตั้งใจมาทำความสะอาดให้ก็คงชอบเลยไม่ได้ทำอะไรผม จริงอยู่ครับท่านทั้งคู่ไม่ได้ทำอะไรผมหรอกแต่แค่ท่านมาปรากฏตัวยืนจ้องหน้าผมแล้วเดินหายวับไปผมก็กลัวจนฉี่แทบราดแล้ว หลังจากที่สึกออกมาผมก็เลยลองมาหาข้อมูลเกี่ยวกับวัดนั้นดูก็พบว่ากุฏิไม้แห่งนั้นมีชื่อเสียงเลื่องลือมาตั้งแต่ประมาณปี 2400 แล้วเพราะไม้ที่เอามาทำกุฏินั้นในอดีตเคยเป็นบ้านของคนมีฐานะแต่โดนโจรบุกปล้นและสังหารเจ้าของบ้านเสียชีวิตคาบ้าน พวกลูกหลานเลยพากันรื้อเอาไม้มาถวายวัดเพื่อทำบุญให้กับดวงวิญญาณทั้งสองแต่เชื่อว่าจิตสุดท้ายก่อนตายท่านคงจะหวงบ้านหลังนี้มากจึงทำให้ทั้งคู่ยังไม่ไปไหนยังคงคอยสอดส่องดูแลสมบัติของตนจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับ สวัสดีครับ